เมื่อเราได้ตายในคำนี้เขาเรียกว่าฮุสนุลคอติมะอุลามะบอกว่าผู้ใดเคยก็ตามที่จะสังเกตตัวเองว่าจะฮุสนุลคอติมะให้เล่ว่าตอนที่เขานอนนั้นเขานอนโดยอะไร นอนในอัลลอฮ์ไหมนอนในรอซูลไหมนอนในอัลกุรอานไหมนอนในอีมานไหมถ้ามันนอนในอายัดกุรซีนอนในสามกุนอินชาอัลลอฮ์คนนี้เวลาเสียชีวิตอัลลอฮ์จะอีเซนในเขากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้ แต่ถ้าวันนี้ก่อนนอนเราไม่ได้อ่านได้เลยพี่น้องครับเราคิดแต่ต้นหญ้าอย่างเดียวคิดแต่รายได้ข้าวและรายได้ออกข้าวน้อยออกมากเรามาเขียนพี่น้องครับในที่สุดเราก็จะไม่ได้นอนแบบจบดีนอกจากนี้แล้ววันตายของเราก็คือเสี่ยงนะครับ ทีนี้คำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกบรรดาภรรยาของท่านฝากมาถึงพวกเราทุกคนนะ เพื่อให้เราเป็นเป็นบุคคลที่ฮุสนุลคอติมาก็คือให้เราสังเกตแลวันนี้เราสามารถที่จะชั่งอามานของเราตัวเองได้วันนี้เราทำอะไรมากเท่าใดมะเสียดเราทำเท่าไรเรานินทาเขามากเท่าใดเรารู้พี่น้องครับ ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุก่อนนอนฮาซิบูกับละอันตุฮาซาบูพวกท่านจงตรวจสอบอามานของพวกท่านก่อนที่พวกท่านจะถูกตรวจสอบพี่น้องครับที่นี่เราก็ตรวจสอบได้ว่ายามเช้าเราได้ซิกิรุลลอฮ์อะไรบ้าง เราได้ละหมาดดูฮาไหมเราได้ละหมาดอิชรอกไหมเราได้ซอดากอไหมเหมือนอย่างวันหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามซอฮาบะห์ว่าเช้านี้เคยบางที่ ถือศีลอดพี่น้องครับนบีเช็คอามันซอฮาบะห์ ไอ้นี่ผมก็เหลาไปไล่เทปเลยพี่น้องครับพี่น้องไปเลยได้ ผลปรากฏว่าบรรดาซอฮาบะห์เงียบหมด ยกเว้นท่านอบูบักรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุยกมือขึ้นว่ายารอซูลลอฮ์ผมบวชครับ อันนี้อบูบักรก็เรียกว่าติ๊กอามานของตัวเองเช็คก่อนที่จะพาอามานขึ้นตาจูตาจัง รอซูลลอฮ์เช็คอามานซอฮาบะห์ และถามไปว่าแล้ววันนี้มีใครบริจาคบ้างแล้วไหม ก็ไม่มีใครตอบ ซอฮาบะห์อบูบักรคนเดิมพี่น้องครับ บอกท่านรอซูลลอฮ์ยารอซูลลอฮ์ทำฉันได้บริจาคแล้วพี่น้องครับ และนบีถามซ้ำไปแล้วเผื่อว่าคนอื่นจะได้ทำบ้างวันนี้เคยไปเยี่ยมผู้ป่วยมั้งแล้วไหมเงียบกันหมดพี่น้องที่ละครละเอาว่าก็ยกขึ้นแล้วว่าฉันได้เยี่ยมผู้ป่วยแล้ว วันนี้เคยไปละหมาดมายานาซามั้งแล้วไหม รอสอบูบักรก็ยก เหมือนเดิมพี่น้องครับนบีบอกว่าผู้ใดใครก็ตามที่มีอามันนี้ประจำวันเมื่อเขาเสียชีวิตไปแล้วฉันประกันว่าเขาได้เข้าสวรรค์พี่น้องครับ นี่พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ที่นี่การตรวจสอบอามานของเราไม่ใช่เป็นเรื่องยาก มันเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะรับรู้ได้ในตัวของเราเองพี่น้องครับ ที่นี่ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เรากล่าวให้มากพี่น้อง นะไม่ใช่แค่เพียงว่าเราเจาะจงว่ากล่าวให้แก่ผู้เสียชีวิตนั่นคือเราทำหน้าที่ภารกิจที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราว่าลักินูเมาตากุมบิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นคือสอนให้พี่น้องของเรากำลังจะจากไปแต่เราเองถึงแม้จะยังไม่จากไปเราก็ต้องลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้มาก